สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วครับที่สวนพลอยปภัสนะครับ วันนี้วันที่ 3 พฤษภานะครับ 2567 นะครับ ยังอยู่ในช่วงฤดูแล้งอยู่ครับ ฝนยังไม่มานะครับ วันนี้ผมก็จะมาให้ดูนะครับ ทุเรียนนะครับ ที่ ติดประมาณ 11 ช่อนะครับ วันก่อนเป็นทุเรียนปีแรกนะครับ ก็ณตอนนี้เนี่ยทุเรียนต้นนี้เนี่ย ย่างเข้าปีที่ 4 นะครับ เดี๋ยวให้มาดูครับติดอยู่ 3 ลูกนะครับ ที่เหลือหล่นหมดเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ฉีดยานะครับ พอไม่ฉีดยาแล้วผมก็เลยเอา ถุงข้าวสารนะครับ ถุงข้าวสารมาห่อ เอาไว้นะครับ เพื่อกันแมลงนะครับ อันนี้วิธีการห่อของผมเนี่ยผมจะ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างของถุงข้าวสารเนี่ยผมจะเปิดโล่งนะครับ ผมจะเปิดโล่งนะครับ เหมือนกับเราห่อขนุนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราห่อโดยที่ว่าไม่มีอากาศเข้าไปเลยเนี่ย บางทีเนี่ยความชื้นสะสมอยู่ข้างในนะครับทำให้ลูกหล่นได้นะครับ ลูกเน่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลยว่า ห่อด้วยวิธีการอย่างเงี้ยครับ คือเปิดด้านล่าง นะครับ เปิดถุงไปเลยนะครับ ด้านล่าง ครับเพื่อกันแมลงเราไม่ได้ฉีดยานะครับ แล้วก็ทุเรียนต้นนี้นะครับ ผมก็ ตัดยอดนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับ ตัดยอดตอนที่มันมีลูกนี่แหละครับ นะฮะ ผมตัดยอดตอนที่เขามีดอกด้วยซ้ำไปนะครับ ตอนนั้นผมก็เลยตัดยอดนะครับ ก็เป็น ความเชื่อของผมอีกแล้วครับว่าผมตัดยอด ก็เพื่อที่จะให้มันมาเลี้ยงนะครับ กิ่งเลี้ยงลูกนะครับ เลี้ยงลำต้นนะครับ เพื่อที่จะ ตอนแรกเข้าใจว่ากันมันอย่าให้ ดอกมันร่วงนะครับ หรือว่า ลูกมันร่วงไปไปมามาก็เอาไม่อยู่ครับ เหลือ3ลูก 3ลูกนี่ก็รอลุ้นอยู่นะครับ ว่าจะร่วงอีกหรือเปล่านะครับ ทีนี้มาดูโคนทุเรียนต้นนี้ครับโคนทุเรียนต้นนี้ผมก็ ใช้ นะครับ ยาทาหน้ายางนะครับ ยาทาหน้ายาง นะครับ ทารอบโคนทุเรียน นะครับ เพื่อกันเชื้อรา นะฮะอันนี้ก็ ผมก็ รดน้ำนะครับ วิธีการรดน้ำของผมก็คือรดที่โคนเลยเหมือนกันนะครับรดทั่วๆนะครับ แล้วก็รดบริเวณโคนด้วย นะครับ แล้วก็รดบริเวณลำต้นของต้นทุเรียนด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ยา ที่เราทาอยู่ที่ลำต้นของทุเรียนเนี่ย มันได้ซึมลงไปในดินด้วยนะครับ นี่ก็เป็นทุเรียนที่ ออกลูกนะครับ ปีแรกนะครับ เหลืออยู่ 3 ลูก ทีนี้ก็มาลุ้นกันยาวๆเลยครับว่า จะไหวไหมครับ 3 ลูกนี้จะอยู่รอดหรือไม่ นะครับ เพราะว่าตอนนี้ นะครับ เริ่มแตกใบอ่อนแล้วครับ นี่ครับ ต้นนี้เริ่มแตกใบอ่อนออกมาแล้วนะครับ ซึ่งก็เพื่อนๆก็เข้าใจกันอยู่ว่า ถ้ามันแตกใบอ่อนมันจะสลัดลูกนะครับ มารอลุ้นกันครับว่าจะไหวหรือไม่ไหวครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับ